เวลาดูอนิเมะดิจิมอนตอนประมาณ 20 แต่ละภาคเนี่ยผมก็คาดหวังนะว่าเราจะได้เห็นพวกแบบร่างสมบูรณ์แล้วอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้ก็มาต่อกันกับ part 2นะครับที่ว่าความคืบหน้าของเนื้อเรื่องในอนิเมะดิจิมอนทั้ง 8 ภาคเนี้ยในณตอนที่ 20 30 40 อะไรพวกนี้นะครับมันไปถึงไหนแล้วเนาะวันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 20 ของทุกภาคก็เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ภาค Adventure ไปจนถึงภาค Ghost Game เนาะโดยก็เงื่อนไขเดิมนะครับผมอนิเมะ8 ภาคนั้นจะไม่มีแอปมอนนะครับผมเป็นดิจิมอนล้วนๆเลยครับซึ่งบอกได้เลยว่าพอเป็นช่วงตอนประมาณ 20 อย่างเงี้ยก็พอจะคาดหวังได้แล้วนะครับว่าดิจิมอนของเด็กๆเนี่ยจะต้องมีการเติบโตไปแล้วประมาณนึงเลยนอกจากนั้นแล้วก็ควรที่จะปราบบอสย่อยๆไปสักตัวหนึ่งแล้วไหมอะไรแบบนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันว่าแต่ละภาคนั้นจะเป็นยังไงบ้างเนาะเริ่มที่ภาค Adventure กันเลยครับผมตอน 20 ของภาค Adventure ภาค1นะครับก็คือแปลงร่างสมบูรณ์เมทัลเกรมอนครับซึ่งช่วงนั้นก็คือเป็นเมทัลเกรมอนตัวแรกนะครับที่วิวัฒนาการเป็นร่างสมบูรณ์ได้แล้วนะซึ่งเด็กที่ถูกเลือกมีทั้งหมด 8 คนนะครับก็เหลืออีก 7 คนนะก็รอกันไปยาวๆซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยช่วงตอน 20-30 ผมสปอยไปก่อนเลยว่ามันจะเป็นช่วงเหมือนดอกเบี้ยทบต้นเลยครับผมที่พวกเด็กๆจะสามารถแปลงร่างสมบูรณ์กันได้รวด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 เลยนั่นเองครับแต่ทีนี้ตอน 20 เป็นของพระเอกไปก่อนเนาะจากการที่ว่าวิวัฒนาการผิดพลาดครั้งหนึ่งกลายเป็นสเกลเกรมอนไปแล้วคราวนี้ก็คือต่อสู้กับเอเตมอนและเอเตมอนที่มันต้องให้เมทัลเกรมอนมาจัดการนะครับเนื่องจากว่าตัวของมันเนี่ยเกือบตายไปแล้วก็จริงแต่มันกลับไม่ตายเพราะว่ามันถูกนาโนมอนเนี่ยดึงเข้าไปในมิติย่อยสลายข้อมูลครับซึ่งดิจิมอนที่หลุดเข้ามาสัมผัสกับวัตถุนี้นะครับก็ต้องแหลกสลายไปได้เลยเนาะแต่ว่าตัวของเอเตมอนดันรอดมาได้และทีนี้ตอนนั้นพวกเด็กๆก็คือโดนเอเตมอนเล่นงานไปเกือบหมดแล้วนะครับส่วนไทจิเองที่ได้มาเผชิญหน้ากับเอเตมอนคราวนี้ไม่กลัวอะไรแล้วพลังแห่งความกล้าจะสำแดงเดชก็ทำให้เกรมอนวิวัฒนาการกลายเป็นเมทัลเกรมอนแล้วก็สามารถกำจัดเอเตมอนลงไปได้ครับซึ่งที่จริงผมจะบอกว่าการที่เฮ้ยตอนที่ 10เนี่ยก็เหลือแค่คนเดียวที่ยังไม่ได้แปลงร่างโตเต็มวัยแล้วพอมาตอนที่ 20 เพิ่งแปลงร่างสมบูรณ์ได้แค่คนเดียวเหรอซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมใช้คำว่าภาค1นะครับมันมีกิมมิคตรงที่ว่าต้องตามเก็บพวกตาสัญลักษณ์ด้วยแหละเนื้อเรื่องมันก็เลยไปอยู่ที่ตรงนั้นนั่นเองนะก็เลยเพิ่งแปลงร่างสมบูรณ์ได้ตอนที่ 20 นี้แค่ตัวเดียวครับต่อมาจะเป็นของภาค Zero Two กันภาค Zero Two นะครับตอนที่ 20 มีชื่อว่าวิวัฒนาการเหนือขั้นแมกนามอนสีทองครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตอนที่คิเมรามอนซึ่งเป็นดิจิมอนของดิจิมอนไคเซอร์นะครับได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วก็ออกอาละวาดที่ Digital World กันอย่างเมามันเลยนั่นเองครับระหว่างนั้นเนี่ยพวกเดซุเกะก็ทนดูไม่ได้มันเป็นดิจิมอนที่อันตรายเกินไปก็ต้องไปจัดการซึ่งตอนที่ 20 นี้ก็ได้บุกเข้าไปในฐานทัพของดิจิมอนไคเซอร์นะแล้วพอต่อสู้กับคิเมรามอนแล้วก็ปรากฏว่าต่อให้5รุม1ก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ครับซึ่งระหว่างที่คิเมรามอนมีการเคลื่อนไหวไปนู่นไปนี่เนี่ยวอร์มอนจะสัมผัสได้ว่าดิจิมอนไคเซอร์หรือเคนเนี่ยเขากำลังตกอยู่ในสภาวะอะไรบางอย่างเหมือนถูกความมืดเล่นงานนะและทีนี้ตัวของเคนที่ถูกความมืดเข้าเล่นงานเรื่อยๆวอร์มอนก็เลยต้องการขอให้ไดซุเกะเนี่ยมาช่วยกำจัดคิเมรามอนให้หน่อยซิอ่ะสุดท้ายก็พาไปที่ห้องเครื่องของฐานทัพดิจิมอนไคเซอร์นี้นะครับและตอนนั้นไดซุเกะก็ได้เจอกับดิจิเมนทัลสีทอง ซึ่งดิจิเมนทัลสีทองนี้ก็ทำให้วีมอนสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นแมกนามอนครับแต่น่าเสียดายที่ว่าตอนที่ 20 นี้นะครับเพิ่งแปลงร่างเท่านั้นการตัดสินจริงๆมันอยู่ที่ตอน 21 ครับผมซึ่งถ้านับความคืบหน้าการวิวัฒนาการของพวกเด็กๆเนี่ยผมว่าก็มาดีก็คืออย่างมิยาโกะอิโอริพวกนี้หรือไดซุเกะเองอย่างเงี้ยก็ได้ดิจิเมนทัลอันที่ 2 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่การแปลงร่างโตเต็มวัยแล้วก็พวกโจเกรสอะไรแบบนี้เนาะที่ต้องรอไปในช่วงตอน 20 กลางๆครับและต่อมาก็จะเป็นภาคเทมเมอร์กันนะครับภาคเทมเมอร์ตอนที่ 20 จะมีชื่อว่านี่แหละคือไพ่ตาย Blue Card แห่งมิตรภาพซึ่งตอน 20 นะครับพูดถึงสถานะก่อนเนาะตอนนั้นก็คือพวกทาคาโตะกำลังต่อสู้กับดิจิมอนกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าเดวาครับซึ่งเดวาจะมีทั้งหมด 12 ตัวนะครับแล้วก็ได้รับคำสั่งของซูเซมอนมาให้ออกตามหาดิจิเอนเทเลแคร์ซึ่งดิจิเอนเทเลแคร์เผื่อใครงงนะครับมันก็คือคูรูมอนนั่นเองครับพวกเดวาต้องลักพาตัวคูรูมอนกลับไปที่ Digital World ก็เลยมีพวกเดวามาต่อสู้กับพวกทาคาโตะเป็นเรื่องเป็นราวเพราะพวกทาคาโตะต้องการปกป้องคูรูมอนนั่นเองครับผมทีนี้ช่วงตอนที่ 20 นะครับเอาเป็นตอน 19 ก่อนตอน 19 เนี่ยจะมีศัตรูณเวลานั้นก็คืออินดารามอนก็เป็นนักสัตว์ม้านะครับแล้วตอนที่ 19 ที่ต่อสู้กันไปเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินครับแล้วก็คามาถึงตอนที่ 20 นั่นเองเนาะโดยนับตอนที่ 20 นะครับผมตอนนั้นทาคาโตะรูกิแล้วก็เจเลียเขาสามารถทำให้ดิจิมอนของตัวเองแปลงเป็นร่างสมบูรณ์กันได้หมดแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการแปลงเป็นร่างสมบูรณ์มันดันติดเงื่อนไขนิดนึงตรงที่ว่าต้องใช้ Blue Card ในการวิวัฒนาการผมคงต้องอธิบายง่ายๆนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยเนื่องจากจำเป็นต้องใช้ Blue Card ในการวิวัฒนาการและช่วงนั้นเพิ่งวิวัฒนาการได้ใหม่ๆก็ใช้คำว่ายังไม่ค่อยคล่องนั่นเองนะตอนที่ 20 นี้นะครับเนื่องจากว่าการวิวัฒนาการร่างสมบูรณ์ต้องใช้ Blue Card ฮิโรคาสึนะครับเพื่อนรักของทาคาโตะเลยเขาก็อุตส่าห์คิดค้น Blue Card มาให้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นภาพ Blue Card แล้วสบายใจไหมนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้ซึ่งคิดค้น Blue Card มาให้มันก็น่าดีใจอยู่หรอกนะแต่ว่าคงจะใช้งานไม่ได้อะไรอย่างนั้นแต่ทีนี้ในตอนต่อสู้ที่ตัดสินกันนะครับก็คืออินดารามอนออกมาอีกรอบนึงพวกทาคาโตะก็ต้องไปต่อสู้โดยการต่อสู้ครั้งนั้นการเป็นร่างโตเต็มวัยเนี่ยไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับอินดารามอนได้ครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ Blue Card ที่ฮิโรคาสึคิดมานะครับมันดันแสดงพลังมิตรภาพครับผมซึ่งที่จริงแล้วอันนี้ถ้าอธิบายเชิงกลไกของภาคเทมเมอร์ก็คือความปรารถนาของเพื่อนที่จะช่วยเพื่อนอย่างของฮิโรคาสึไปสู่ทาคาโตะเนี่ยมันสำเร็จผลทำให้ Blue Card สามารถใช้งานได้แล้วกราวมอนก็วิวัฒนาการกลายเป็นเมกาโลกราวมอนจัดการกับอินดารามอนไปได้นั่นเองครับซึ่งก็ประจวบเหมาะเลยนะครับช่วงตอนที่ 20 ที่กำจัดอินดารามอนนี้ไปเดว่าก็ถูกกำจัดไปแล้วประมาณ 6 ตัวครับสำหรับความคืบหน้าในภาคนี้ผมว่าโอเคนะครับเนื่องจากว่าจำนวนเด็กที่ถูกเลือกมันค่อนข้างน้อยแล้วการเล่าการวิวัฒนาการร่างสมบูรณ์เนี่ยมันไม่ได้ลึกขนาดที่ว่าต้องตามเก็บตราสัญลักษณ์เหมือนของภาค1ใช่ไหมตอนที่ 20 ของภาค1มันก็เลยเป็นว่าเพิ่งแปลงร่างได้แค่คนเดียวแต่ว่าของภาคเทมเมอร์เนี่ยแปลงร่างกันไปได้3คนแล้วนะครับต่อมาของภาค Frontier นะครับภาค Frontier ตอนที่ 20 จะมีชื่อว่า นักรบปริศนาที่ซ่อนในความมืดดัสมอนโดยสถานะตอนนั้นนะครับอ่ะพูดสรุปถึง Beast Spirit เนาะซึ่งเป็นพลังอีกขั้นหนึ่งที่ผมเคยพูดไว้ในของ part ตอน 10 ตอน 10เนี่ยยังมี Beast Spirit ออกมาแค่อันเดียวนะครับของฝั่งพระเอก แต่ว่าณตอนที่ 20 นี้ทุกคนได้ Beast Spirit กันมาหมดแล้วครับ ขั้นต่อไปก็ต้องเป็น Double Spirit ซึ่งก็ต้องเป็นอีก part หนึ่งของเนื้อเรื่อง ซึ่งณตอนที่ 20 ยังทำไม่ได้ครับ ณตอนที่ 20 นี้นะครับก็ยังคงต่อสู้กับพวกศัตรูที่เป็นสปิริตของฝั่งเครูบิมอนเนาะโดยนักรบสปิริตของฝั่งเครูบิมอนเนี่ยก็จะมี 5 คนใช่ไหมครับซึ่ง 5 คนนั้นเนี่ยตอนนั้นเหลือ 4 ครับผมเหลือลานามอนเมอร์คิวลามอนดัสมอนแล้วก็อาโบมอนโดยที่กรอตมอนถูกกำจัดไปแล้ว 1 ตัวครับโดยการต่อสู้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความมั่วซั่วตัวเหลวกันประมาณหนึ่งแต่ผมใช้คำว่าช่วงตอน 10ถึง20เนี่ยมันเป็นการปูบทเพื่อให้ได้ Beast Spirit มาเพิ่มเติมมากกว่าเนาะแต่ศัตรูถูกกำจัดไปตัวหนึ่งอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นการดำเนินเนื้อเรื่องที่ไม่เลวครับที่จริงอยากจะให้ถูกกำจัดไปอีกสักตัวหนึ่งนะแต่หลังจากนี้แหละครับก็จะโดนกันรัวๆเลยนั่นเองและในตอนที่ 20 นี้นะครับเนื่องจากว่าเริ่มมีนักรบสปิริตของฝั่งพวกตัวร้ายถูกกำจัดไปแล้วตัวแข็งแกร่งก็ต้องออกโรงแล้วนะครับนั่นก็คือดัสมอนที่เป็นนักรบสปิริตแห่งความมืดครับซึ่งดัสมอนปรากฏตัวขึ้นมาในตอนนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวเอกอย่างที่คิดไว้ครับผมคือมันเป็นช่วงการต่อสู้ในป่าแห่งความมืดที่อาโบมอนนั้นมาต่อสู้กับพวกทาคุยะก่อนครับและอาโบมอนที่แปลงเป็นเพทัลดรามอนนั้นก็ถูกชิง Beast Spirit ไปแล้วอาโบมอนที่รอดมาได้นั้นนะครับเห็นดัสมอนมาแล้วก็โอ้ดัสมอนมาได้จังหวะพอดีเลยหน้าฉันกำลังแย่ช่วยฉันหน่อยสินะครับผมดัสมอนก็เลยช่วยด้วยการกำจัดอาโบมอนทิ้งไปนั่นเองครับอาโบมอนก็โดนดัสมอนสแกนสปิริตไปนะครับพร้อมทิ้งคำพูดทิ้งท้ายว่าโอ้ไม่นะเพื่อนในเมื่อวานคือศัตรูในวันนี้หรือนี่แล้วก็จากไปตามนั้นเลยนะครับแล้วทีนี้ตอนที่ 21 ก็จะเป็นการต่อสู้กับดัสมอนอย่างเป็นเรื่องเป็นราวครับซึ่งบอกก่อนเลยว่าดัสมอนนี้เป็นศัตรูสเกลมหากาฬมากนักรบทั้ง 5 คนของฝั่งพระเอกก็ยังเอาไม่อยู่นะครับน่าดูชมจริงๆว่าช่วงตอนต่อไปจะเป็นยังไงของภาคเซเวอร์ตอนที่ 20 นะครับผมจะมีชื่อว่าช่วยคุณแม่ให้ได้นะอิคุโตะสิ่งนั้นคือเปลของฮากุรุมอนซึ่งก็จะเป็นช่วงเนื้อเรื่องที่ว่าพวกพระเอก 3 คนนะครับมาซารุโยชิโนะแล้วก็โทมะสามารถทำให้ดิจิมอนของตัวเองเป็นร่างสมบูรณ์กันได้หมดแล้วครับซึ่งในของตอน 10 ผมจะพูดไว้ประมาณว่าโทมะกับโยชิโนะเนี่ยเขาทำได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนที่ 10เนี่ยมันก็เลยจะไม่ได้เป็นตอนที่พิเศษอะไรที่บ่งบอกได้ว่าเฮ้ยการเดินทางของ 10 ตอนก่อนนั้นมันเป็นยังไงแต่ทีนี้พอมาเป็นตอน 20 ปุ๊บเนี่ยระหว่างช่วงตอนที่ 10 กับ 20เนี่ยมันจะมีการดำเนินเนื้อเรื่องที่ว่าไปที่ Digital World แล้วก็มีการทำให้ดิจิโซของตัวเองก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างโตเต็มวัยกลายเป็นร่างสมบูรณ์ได้นะครับแล้วก็ได้เจอกับตัวละครมนุษย์ที่มีชื่อว่าอิคุโตะแล้วอิคุโตะเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ก็เคียดแค้นมนุษย์จากการที่เคยเข้าใจว่ามนุษย์นั้นฆ่าแม่บุญธรรมของเขาอย่างยูคิดารุมอนไปนั่นเองใช่ไหมแล้วทีนี้มันจะมีช่วงที่มาซารุเจออิคุโตะเจอเมอร์คิวรีมอนแล้วก็ต่อสู้กันไปแป๊บหนึ่งทุกคนก็กลับมาที่โลกมนุษย์และหลังจากนั้นก็มีดิจิมอนที่บุกมาถล่มโลกมนุษย์นั่นเองครับพวกมาซารุเนี่ยก็ต่อสู้กับดิจิมอนที่มาบุกโลกมนุษย์โดยที่อิคุโตะก็อยู่ที่โลกมนุษย์ณเวลานั้นด้วยและทีนี้ระหว่างที่ทุกคนกำลังต่อสู้กันมั่วซั่วตัวเหลวนะครับไอตัวเสี่ยมตัวหนึ่งนั่นก็คือโกซึมอนมันก็ปรากฏตัวขึ้นมาและมันแสดงท่าที ว่ามันทอดทิ้งอิคุโตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหมายความว่าทัพดิจิมอนที่มันนำมาเนี่ยมันสั่งให้โจมตีทำลายมนุษย์ให้หมดรวมถึงอิคุโตะด้วยนะครับอิคุโตะก็เคว้งคว้างเจ็บปวดใจที่โกซึมอนทอดทิ้งไปแล้วนะแล้วครอบครัวดิจิมอนของฉันที่อยู่ที่ Digital World จะเป็นยังไงซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่โกซึมอนมันตัดสินใจคนเดียวนะครับเมอร์คิวริมอนเนี่ยดั้งเดิมแล้วเขามีความผูกพันกับอิคุโตะเขาไม่สั่งให้โกซึมอนนั้นฆ่าอิคุโตะแน่นอนนะแต่ว่าอิคุโตะที่เคว้งคว้างตอนนั้นนะครับก็ได้มาซารุนี่แหละนะที่ช่วยมาเยียวยาจิตใจในภายหลังครับแต่ว่าเนื้อเรื่องหลักของตอน 20 นะครับมันจะว่าด้วยเรื่องของมาซารุเนี่ยพาอิคุโตะไปเจอพ่อเจอแม่ซึ่งตอนนั้นแม่กับพ่อของอิคุโตะนะครับก็คือพวกศาสตราจารย์โนกุจิเนี่ยเขาก็มีลูกสาวไปใหม่แล้วนะและทีนี้พ่อเขาที่ได้เจอกับมาซารุก่อนก็มีการบอกไว้นะครับว่าไม่อยากให้รู้เรื่องอิคุโตะนะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยทดลองเกี่ยวกับการเปิดมิติไปสู่ Digital World พลาดแล้วอิคุโตะนั้นหลุดเข้าไปในมิติครับซึ่งพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยแม่เขาเนี่ยเสียใจมากๆนะครับและตอนนี้มีลูกสาวแล้วไม่อยากให้แผลใจที่ครั้งหนึ่งเคยคิดไปแล้วว่าเนี่ยสูญเสียลูกชายไปแล้วนะไม่อยากให้แผลใจนั้นมันฟื้นกลับขึ้นมาครับก็เลยขอมาซารุไว้แต่สุดท้ายแล้วด้วยบทหรืออะไรก็ตามนะครับทำให้อิคุโตะเนี่ยได้เจอกับพวกพ่อแม่ของเขาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วขณะที่ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันดีนะครับก็ต้องต่อสู้กับศัตรูตัวหนึ่งนั่นก็คือฮากุรุมอนซึ่งฮากุรุมอนนะครับผมมันมีการโผล่มาแล้วก็ใช้เครื่องจักรของบ้านโนงูจินั่นแหละครับในการที่จะแปลงเป็นหุ่นยนต์และทีนี้มันมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมันเป็นเหมือนของดูต่างหน้าของอิคุโตะครับแล้วมันมีความรู้สึกของอิคุโตะที่แฝงอยู่ในหุ่นยนต์ตัวนั้นฮากุรุมอนที่เป็นแค่ดิจิมอนร่างเจริญวัยมันก็เหมือนกับได้รับพลังความรู้สึกของมนุษย์มาเยอะเนาะแล้วมันก็กลายเป็นหุ่นยนต์ที่มาต่อสู้กับพวกฝั่งพระเอกครับมาซารุเนี่ยก็เป็นตัวช่วย support นะครับผมบอกให้อิคุโตะเนี่ยทำยังไงก็ได้ปกป้องพ่อปกป้องแม่นะแล้วฉันเองก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งซึ่งแม้ว่าโกซึมอนจะทำท่าทีให้อิคุโตะเนี่ยเขารู้สึกว่าถูกทอดทิ้งแล้วนะครับแต่ฟาลโกมอนในฐานะที่เป็นดิจิมอนคู่หูก็ยังร่วมต่อสู้กันเป็นอย่างดีสุดท้ายแล้วเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับฮากุรุมอนไปได้ซึ่งหลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็เข้าโผกอดกับอิคุโตะนะแต่ดันเกิดเหตุการณ์ต่อมาเลยครับผมคือพวกเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับองค์กรแดดเขาจะมาจับตัวคู่สามีภรรยาโนมุจิบอกว่าเนี่ยเป็นการกระทำที่ทำให้เกิดความบิดเบี้ยวของมิตินะมันส่งผลร้ายแรงต่อโลกมนุษย์เราแล้วอิคุโตะเนี่ยก็ออกหน้ารับแทนไปก่อนครับซึ่งอิคุโตะเนี่ยทำให้ตัวเองถูกเพ่งเล็งเพื่อปกป้องพ่อแม่นะครับพร้อมกับตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยึดมั่นแล้วว่าสิ่งที่โกซึมอนพูดมันไม่จริงแน่นอนตอนนี้ยังไงก็ตามต้องไปเจอกับเมอร์คิวริมอนอีกทีหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าเมอร์คิวริมอนนั้นยังมองว่าอิคุโตะเป็นเหมือนครอบครัวของตัวเองอยู่ครับและเมื่อจบตอนนี้ไปก็จะเป็นการเตรียมบุกใน step ถัดมานะครับนั่นก็คือการมาของซาเบลเลโอมอนที่เป็นสหายเก่าของเมอร์คิวริมอนนั่นเองครับซึ่งเล่าถึงภาคเซเวอร์นะครับผมขอย้อนไปถึงของทุกภาคก่อนอีกทีหนึ่งได้ไหมมันมีประเด็นหนึ่งน่าสนใจนะครับของตอนที่ 20 ของแต่ละภาคนะทุกคนสังเกตไหมว่าตอนที่ 20 ตอนจบตอนนั้นเนี่ยการโจมตีของเมทัลเกรมอนทำให้ไทจิต้องหลุดไปที่โลกมนุษย์นะครับผมแล้วก็จะได้กลับไปเจอกับฮิคาริซึ่งภายหลังฮิคาริมาเป็นเด็กที่ถูกเลือกคนที่ 8 ทีนี้ในภาคต่อมาก็คือของภาค Zero Two อย่างเงี้ยมันเป็นการต่อสู้ที่ก็กำลังจะตัดสินกับดิจิมอนไคเซอร์นะเดี๋ยวตอนที่ 21 ดิจิมอนไคเซอร์จะพ่ายแพ้คิเมรามอนตายไปใช่ไหมและเคนก็เตรียมกลับใจแล้วก็กลายมาเป็นพวกพ้องของไดสเกะอีกทีหนึ่งครับและทีนี้มาของภาคฟรอนเทียภาคฟรอนเทียตอนที่ 20 ก็กำลังเจอกับดัสมอนซึ่งดัสมอนเนี่ยเราจะรู้ภายหลังนะครับว่า เขาก็เป็นเด็กมนุษย์คนหนึ่งที่หลุดมาที่ Digital World แล้วก็ถูกเครูบิมอนนั้นทำให้ใช้สปิริตแห่งความมืดแล้วก็กลายเป็นดัสมอนตัวนี้นี่เองครับบวกกับตอนที่ 20 ของภาคเซเวอร์ก็จะแบบเหมือนขยี้ประเด็นของอิคุโตะเนาะมันเป็นตอนที่แทบจะเกี่ยวข้องกับเด็กที่ถูกเลือกคนสุดท้ายที่เป็นตัวหลักที่ถูกใส่เข้ามาในเนื้อเรื่องกันหมดเลยเนาะยกเว้นของภาคเทมเมอร์ที่ไม่มีประเด็นตรงนี้เท่านั้นเองครับมาต่อกันที่ภาค Cross War กันเนาะภาค Cross War ตอนที่ 20 จะมีชื่อว่า Dust Zone เมืองหลวงกองขยะแห่งแกนโลโคมอนครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวใน Dust Zone นะครับคำว่า Dust นี่ก็คือแบบพวกกองขยะดิจิมอนที่เจอแรกๆใน Dust Zone แห่งนี้นะครับก็จะมีพวกแบบพินอคคิมอนโดยศัตรูหลักของตอนนี้จะมีชื่อว่าแกรนโลโคมอนโดยแกรนโลโคมอนเนี่ยมันมีประเด็นแค้นกับพินอคคิมอนนะครับแล้วพินอคคิมอนเนี่ยเขาก็ไม่ไว้ใจพวกไทกิตั้งแต่แรกแล้วก็มีการช่วงชิง Cross Loader กันไปเนาะแต่ว่าภายหลังนะครับไทกิเองก็ได้สื่อให้เห็นว่าเขาก็อยากเป็นเพื่อนกับพินอคคิมอนนะแล้วก็ร่วมมือกันในการกำจัดแกรนโลโคมอนไปได้ครับพินอคคิมอนก็เหมือนกับอารมณ์แบบดีใจไงไทกิก็แสดงตัวว่าจะเป็นเพื่อนกับพินอคคิมอนนะแม้ว่าไทกิจะพูดไปแล้วพินอคคิมอนมันเขินแก้เขินไปว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้ดีใจอะไรมากมายนี่หว่าแต่พินอคคิมอนก็โกหกไม่ได้เพราะว่าถ้ามันโกหกปุ๊บเนี่ยจมูกของมันก็จะยื่นออกมาครับซึ่งณตอนที่ 20 ของภาค Cross War นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงการดำเนินเนื้อเรื่องไปโซนนู้นโซนนี้นั่นแหละนะโดยช่วงของ Dust Zone ก็จะเป็นโซนที่ 6 ที่พวกไทกิได้เดินทางไปครับซึ่งจากที่ผมเคยนับแล้วโซนก่อนที่จะไปเจอกับพวก Death General ภายหลังมันอยู่ประมาณสัก10โซนนะครับนั่นก็คือมาประมาณครึ่งทางแล้วนั่นเองครับส่วนเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับช่วงตอนนี้นิดนึงก็จะเป็นอย่างของคิริฮะที่ก่อนหน้านี้เขาได้มาที่ Jungle Zone แล้วก็ได้เจอกับดิจิมอนร่วมทีมตัวใหม่อย่างเด็กเคอร์ดรามอนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไทกิตอนนั้นก็คือสามารถเป็น Cross 5หรือแบบว่า Cross 4B อย่างนี้นะครับซึ่ง B นี่ก็คือเป็นการรวมร่างกับเบลเซฟมอนซึ่งเบลเซฟมอนก็จะเป็นดิจิมอนสเกลพลังระดับร่างสุดยอดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดิจิมอนของไทกิก็ถือว่ามีทีมที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนั่นเองครับต่อมาจะเป็นของภาค Reboot นะครับภาค Reboot ตอนที่ 20 จะมีชื่อว่าการลืมตาตื่นของเด็กคนที่ 7 ครับเด็กคนที่ 7 นะครับก็จะคือทาเครุนั่นเองเนาะซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นช่วงที่ไทจิกับยามาโตะกลับมาที่ Digital World กันเนาะหลังจากที่ได้ปะทะกับนิดฮอกมอนไปแล้วและตอนนั้นนะครับมันมีเรื่องราวการต่อสู้ภายในตัวของวาลมอนซึ่งวาลมอนก็เป็นศัตรูอีกตัวหนึ่งที่ก็มีศัตรูอีกมากมายอยู่ภายในนั้นแล้วพวกไทจิกับยามาโตะก็ต้องไปต่อสู้และทีนี้ก็มีพวกพ้องคนใหม่อย่างเลโอมอนเข้ามาด้วยครับซึ่งการต่อสู้โดยละเอียดเนี่ยยังไม่ขอพูดถึงแต่ใช้คำว่าช่วงจบตอนที่ 19เนี่ยเราจะได้เห็นทาเครุอยู่ในแคปซูลซึ่งงงมากว่าปรากฏตัวขึ้นมาได้ไงนี่เพราะถ้าทุกคนไปดูเนี่ยตอนที่ต่อสู้กับนิดฮอกมอนตอนก่อนหน้านี้นะครับทาเครุเนี่ยเขาจะมีการเหมือนกับให้พลังประกายแสงบางอย่างที่ทำให้ไทจิกับยามาโตะนั้นสามารถอัญเชิญโอเมกามอนออกมาได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาชนะนิดฮอกมอนไปครับแล้วพอกลับมาที่ Digital World ปุ๊บในตัววาลมอนกลับมีตัวทาเครุอยู่ก็งงกันไปสิครับแล้วพอมาเป็นตอนที่ 20 ปุ๊บเนี่ยการต่อสู้ภายในตัววาลมอนมันก็สะเทือนนะแล้วทาเครุเนี่ยก็มาถูกเบลุกมอนที่เป็นดิจิมอนสปิริตช่วงชิงไปครับแล้วพอชิงตัวไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการให้พวกเมกาดรามอนมาต่อสู้มากมายเลยโดยที่ว่าเลโอมอนนั้นก็มา support พวกไทจิกับยามาโตะนะที่เป็นเด็กที่ถูกเลือกได้เป็นอย่างดีเลยครับโดยการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับก็ไล่ตามเบลุกมอนไปจนสามารถที่จะต่อสู้แล้วก็เอาชนะมาจนได้โดยที่มีพลังที่ support อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือแสงของแองเจมอนครับ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยบางครั้งเราจะได้เห็นว่ามันมีพันธนาการของแองเจมอนที่ส่องประกายแสงอยู่นะครับนั่นคือดิจิมอนคู่หูของเด็กที่ถูกเลือกคนที่ 7 อย่างทาเครุเนาะโดยที่ว่าพอกำจัดเบลุกมอนได้เสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเลโอมอนที่ร่วมมือกันต่อสู้กับฝั่งของเมกาดรามอนก็เอาชนะมาได้พอดีครับเมื่อการต่อสู้จบลงก็จะมีการเฉลยแล้วนะครับได้ดิจิไวส์มาและทาเครุเองก็คือคู่หูของดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าแองเจมอนที่ใช้ประกายแสงในการที่จะ support ทุกคนนั้นนะครับก็หมดพลังลงแล้วก็กลับกลายเป็นไข่ดิจิทามะนั่นเองครับแต่ดิจิทามะที่ทาเครุกำลังจะได้มาเนาะแล้วก็เอามาฟูมฟักใหม่เพื่อให้กลายเป็นดิจิมอนคู่หูของตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับก็กลายเป็นว่าถูกสเกลไนมอนมาชิงไปณตอนจบนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแผนการของเดวิมอนที่วางไว้นะครับว่าเขาต้องการชิงตัวดิจิมอนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งนั่นก็คือดิจิมอนคู่หูของทาเครุนั่นเองครับซึ่งถ้าเอาณเวลานั้นแล้วเนี่ยถือว่าเด็กที่ถูกเลือกคนที่ 7 มาแล้วนะครับเหลือคนที่ 8 อย่างฮิคาริที่ก็ต้องใช้ช่วงเวลาประมาณเกือบๆตอน 30 นั่นแหละครับที่จะรู้แล้วว่าเฮ้ยฮิคาริเองเนี่ยเขาก็มีบทบาทที่น่าจะเป็นเด็กที่ถูกเลือกด้วยนะส่วนตอนที่ 20 นี้ก็พูดถึงสถานะการแปลงร่างของเด็กๆที่ถูกเลือกกันแล้วกันนะครับว่าถ้าไม่นับทาเครุกับฮิคาริแล้วทุกคนสามารถเป็นร่างสมบูรณ์ได้แล้วเหมือนที่ผมพูดไว้ในตอนที่ 10 นั่นแหละว่าตอนที่ 10 เนี่ยเป็นเมทัลเกรมอนได้และหลังจากนั้นก็จะไล่เรียงกันตอน 11 12 13 14 15ปุ๊บเนี่ยก็เรียงกันเป็นร่างสมบูรณ์กันทีละคนเลยครับและต่อมาก็จะเป็นภาค Ghost Game นะครับภาค Ghost Game ณตอนที่ 20 นะครับผมมันจะมีประเด็นหนึ่งที่ก็น่าสนใจมากๆแต่ก่อนจะพูดถึงประเด็นนั้นเนี่ยผมขอพูดถึงสถานะการวิวัฒนาการก่อนครับคือตอนนั้นฮีโร่ฮิโยชิโร่แล้วก็รูริสามารถวิวัฒนาการเป็นร่างโตเต็มวัยกันได้หมดแล้วครับบวกให้ว่าตัวของฮีโร่นั้นแกมมามอนก็มีร่างมืดด้วยนะครับนั่นก็คือกูรุสแกมมามอนครับแต่ต้องบอกว่ายังไม่มีใครเป็นร่างสมบูรณ์ได้สักคนหนึ่งเลยครับเมื่อกี้ถ้าทุกคนฟังมานะครับคือแบบพวกเด็กๆก็คือเป็นร่างที่เหนือขั้นไปแล้วเนาะอย่างของสปิริตอย่างเงี้ยยังเห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนก็ได้ Beast Spirit มาแล้วใช่ไหมอย่างของภาค Tamer ก็ร่างสมบูรณ์กันหมดแล้วภาค1ก็คือเริ่มเป็นร่างสมบูรณ์แล้วภาค Zero Two เด็กใหม่ก็ได้ Digimental อันที่ 2 กันมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ของภาค Ghost Game บอกเลยว่าตรงเนี้ยมันจะเริ่มเอื่อยแล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจของตอน 20 ลืมพูดชื่อตอนไปนะครับชื่อตอนมีชื่อว่าคุกเพลิงนั่นเองครับซึ่งตอนคุกเพลิงนี้นะครับบอกได้เลยว่าในภาค Ghost Game นะเป็นตอนแรกที่มีคนตายครับผม ซึ่งตอนก่อนหน้านี้อย่างมากเลยก็คือมีดิจิมอนตายอันนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับดิจิมอนฆ่ากันเองอะไรเงี้ยแต่ว่าคนตายเนี่ยเพิ่งมีตอนที่ 20 เป็นตอนแรกครับซึ่งผมมาพอจะจำความรู้สึกได้ว่าช่วงดูมาก่อนถึงตอนที่ 20 เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็สยองของมันนะบางตอนนี่คือแบบมนุษย์ก็ได้รับอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฝั่งพระเอกเองหรือจะเป็นตัวประกอบมนุษย์ประจำตอนนั้นๆคืออารมณ์ประมาณว่าอยู่ในสถานการณ์เฉียดเป็นเฉียดตายนั่นแหละแต่ว่าพอมาถึงตอนที่ 20 ปุ๊บเนี่ยกลับมีคนตายจริงๆครับผมซึ่งคนตายในตอนที่ 20 เนี่ยเขาก็เว้น safe zone ไว้นิดนึงนะครับนั่นก็คือการว่าด้วยเรื่องของดิจิมอนไม่ได้ตั้งใจฆ่ามนุษย์แต่มนุษย์ดันตายด้วยพลังของดิจิมอนครับคือมันเป็นเรื่องราวของดิจิมอนที่มีชื่อว่าดาร์คริซามอนกับเซเบอร์ดรามอนที่หลุดเข้ามาในโลกมนุษย์แบบงงๆใช่ไหมและทีนี้มันมีเหตุการณ์ของบ้านหลังหนึ่งที่เป็นบ้านไฟไหม้ครับผมแล้วเซเบอร์ดรามอนกับดาร์คริซามอนเนี่ยเขาสร้าง barrier เพลิงที่จะทำให้เด็กคนนั้นสามารถรอดออกมาจากบ้านไฟไหม้อย่างปลอดภัยใช่ไหม และทีนี้ความอันตรายก็คือว่าอย่าออกจาก barrier ไฟอันนี้เด็ดขาดถ้ายื่นร่างกายออกไปปุ๊บร่างกายก็จะสลายตายไปเลยนะซึ่งตอนที่เด็กคนนั้นเข้ามาถึงหน้าบ้านได้แล้วเนี่ยเขากำลังแบบดีใจไงเว้ยรอดแล้วและทีนี้เขาเผลอเอาตัวออกจากคุกไฟนั้นมันก็เลยทำให้เด็กคนนั้นต้องตายไปครับถือว่าเป็นการตายแบบร่างสลายเลยนะแล้วเซเบอร์ดรามอนกับดาร์คลิซามอนเนี่ยก็ได้มีการมาต่อสู้กับพวกฮีโร่ซึ่งตอนต่อสู้นะครับเราก็จะได้เห็นว่าเขาดูมีความคลุ้มคลั่งประมาณนึงนะว่าทำไมถึงต้องมาอยู่ที่นี่ทำไมถึงต้องมาเจอเหตุการณ์ประมาณนี้อยากจะช่วยมนุษย์แท้ๆแต่มนุษย์กลับบอกว่าพวกเราเป็นปีศาจนะมันก็เป็นเหตุการณ์ความน่าเห็นใจที่ว่าดิจิมอนที่หลงเข้ามาที่เนี่ยมันดันเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยการต่อสู้ก็จบลงด้วยการที่ว่า Black Tailmon Uber มาทำให้ Digital Gate เปิดแล้วก็เอาตัว Dark Lizardmon กับ Saber Dramon กลับคืนสู่โลกดิจิตอลได้ครับซึ่งไอ้คุกเพลิงคุกไฟที่แบบว่าไปคุมตัวมนุษย์แล้วถ้ามนุษย์ออกจากที่แห่งเนี้ยแล้วมนุษย์จะร่างสลายใช่ไหมครับคือรุ่นพี่คิโยชิโร่เขาโดนนะครับผมคือตอนแรกก็อยู่ในนั้นไปและทีนี้เนี่ยก็จะออกไปดีไหมว่าเอ้ยออกดีไหมหรือไม่ออกดีถ้าไม่ออกจะไปช่วยพวกฮีโร่คุงยังไงอย่างเงี้ยนะครับระหว่างที่ลังเลก็สุดท้ายแล้วไม่ได้ออกครับผมโชคดีมากที่ไม่ได้ออกไม่งั้นตัวเอกอาจจะเหลือแค่2คนในเนื้อเรื่องนี้นะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของอนิเมะดิจิมอนนะครับผมตอนที่20เนื้อเรื่องมันไปถึงประมาณไหนบ้างแล้วผมก็หยิบมาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังด้วยประการฉะนี้นะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกว่าตอนที่20ของแต่ละภาคมันมีเรื่องราวอะไรสนุกสนานที่น่าพูดคุยไหมท่านผู้ชมชอบตอน20ของภาคไหนมากที่สุดบลาบลาก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ